ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
เขาได้ขอขมาทำพิธีตามความเชื่อทางศาสนาถ้าเกิดทำพิธีตัดกรรมแล้วการฆ่าตัวตายจะไม่เป็นบาป หลายๆคนเขาก็จะมีความเชื่อว่าเขาตายที่ไหนเขาเสียชีวิตที่ไหนวิญญาณเขาก็จะอยู่ที่นั่น เขาเป็นลูกสาวคนเดียวคือทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีเนี่ยเขาสามารถใช้ไปกับการดูแลรักษาลูกสาวได้ทั้งหมดแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ตัวลูกของเขาไปต่อไม่ได้คุณแม่ก็ทุกข์ทรมานใจมากกับการที่ลูกสาวคนเดียวของเขากำลังจะจากไป
งั้นแสดงว่าหมอก็เคยเป็นคนที่ต้องเดินไปบอกพ่อแม่ว่า ลูกคุณจากไปแล้ว
ผู้ที่อยู่หลังความตายเนี่ยเขามีภาวะซึมเศร้าเกิดขึ้น หรือเขา เสียใจบางคนมีความคิดอยากฆ่าตัวตายหรืออยากเสียชีวิตตามคนที่เสียชีวิตไป ช่วงก่อนที่จะเสียชีวิตแต่ญาติเขาบอกกับผมว่าให้เขาเป็นอย่างนี้แหละคือสิ่งที่เขาสมควรได้รับอยู่แล้ว
นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เรื่องจริง Night Life ซึ่งเราจะมาพบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับในทุกคืนวันเสาร์เวลา 4 ทุ่ม 40 นาทีทางช่อง 7 HD นี่แหละครับกับการพูดคุยกับหลากหลายแขกนะครับที่จะมาให้แง่มุมดีๆกับชีวิตของพวกเราทุกคน และก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาในค่ำคืนนี้ผมอยากถามคำถามที่ค่อนข้างจะซีเรียสกับคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าวันพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต คุณ จะทำอะไร แต่ไม่ต้องตอบกันนะครับตอนนี้เพราะว่าเราเนี่ยอยากให้คุณค้นหาคำตอบไปพร้อมกับแขกรับเชิญของเราครับผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของเพจที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในโลกโซเชียลเพจนี้มีชื่อว่าหมอคนสุดท้าย หมอผู้ซึ่งได้เห็นชีวิตผู้ป่วยในช่วงสุดท้าย หมอผู้ซึ่งได้เห็นความต้องการครั้งสุดท้ายของผู้ป่วยเหล่านั้น และก็จะเป็นหมอผู้ที่ได้ร่วมออกแบบฉากสุดท้ายในชีวิตของพวกเราครับพบกับนายแพทย์นิยมบุญทันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอยาใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อเล่นชื่อยานะเรารู้ตัวแต่เด็กเปล่าว่าเราอยากเกิดมาแล้วอยากเป็นหมอเนี่ย
ครับ ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่เด็กครับด้วยความที่เป็น ลูกชาวนาครับ
อืม
พ่อแม่ก็จะพยายามบอกตลอดว่าให้ตั้งใจเรียนเพื่อที่อนาคตเราจะได้ดีขึ้น
อืม อืม
ครับแต่ว่าความฝันในวัยเด็กไม่ได้ตั้งใจอยากจะเป็นหมอ
เอาแล้วอยากเป็นหมอตั้งแต่กี่ขวบ
ได้มาอยากเป็นจริงๆน่าจะเป็นช่วงม.6 ครับ
อืม
พอดีช่วงนั้นมีโครงการกระจายแพทย์1อำเภอ1ทุนพอดีครับก็เลยเป็นโอกาสที่เราได้ไปเข้าค่ายแล้วก็ไปสมัครครับก็ได้โอกาสตรงนั้นมา
ครับ ก็เลยเริ่มชอบแต่นั้นมาเอาอย่างนี้แนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยกันแล้วกันนะครับเพราะนี่คือน่าจะเป็นหมอที่มีอายุน้อยนะที่สำคัญโสดด้วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์นิยมบุญทันนะครับปัจจุบันก็อายุ 28 ปีครับตอนนี้ปฏิบัติงานเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
ถ้าอย่างนั้นอธิบายผมฟังหน่อยเวชศาสตร์ครอบครัวคืออะไรอ่ะ
เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาหนึ่ง
อืม
นะครับ ซึ่งแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยจะทำหน้าที่ในการ ดูแลคนไข้เป็นทำงานเป็นเวชปฏิบัติครอบครัว
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเรามีคนไข้คนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อืม
เวลาที่คนคนหนึ่งเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยตัวคนไข้เองเขาก็มีความเจ็บปวดทรมาน
ครับ
นะครับ คนในครอบครัวเองบางคนต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแล
อืม
คนที่เจ็บป่วยในบ้านซึ่งเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในครอบครัวเนี่ย ก็จะมีคนที่เจ็บป่วย
อืม
ตามๆกันมาไม่ว่าจะอาการป่วยทางกายหรือทางใจ
อืม
แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยจึงมีหน้าที่เข้าไปดูแลไม่เพียงเฉพาะตัวคนไข้แต่เราจะดูแล ครอบครัวของเขาด้วยแต่สิ่งสำคัญหนึ่งที่หลักการของเวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยเราเน้นดูแลทั้งด้านร่างกายสังคมจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเขาครับเราเรียกว่าการดูแลเป็นองค์รวมหรือเรียกว่า
อืม อืม
holistic care
ซึ่งยังรวมไปถึงการรักษาแบบประคับประคองด้วยอันนี้คืออะไรครับหมอ
ครับ การดูแลแบบประคับประคองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นบทบาทหนึ่งของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว
อืม
ซึ่งในบทบาทของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนี่ยเราดูแลคนไข้ในทุกช่วงกลุ่มวัยนะครับ
อืม
ก็คือดูแลตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต ซึ่งการดูแลแบบประคับประคองจะมีส่วนสำคัญ ในการที่จะดูแลคนไข้ในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตเป็นบทบาทหนึ่งของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว
แล้วเราจะเลือกยังไงว่าโอเคคนไข้คนนี้รักษาแบบหนึ่งคนไข้คนนี้รักษาแบบประคับประคอง
ต้องดูกลุ่มโรคก่อนเป็นหลักครับว่าคนไข้กลุ่มไหนเป็นคนไข้ที่ควรได้รับการดูแลแบบประคับประคองซึ่งการดูแลประคับประคองเนี่ยเราจะดูแลในคนไข้ที่เป็นกลุ่มโรคที่คุกคามต่อชีวิตพูดง่ายๆก็คือเป็นแล้วรักษาไม่หายหรือเรารู้ละว่าอนาคตเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเสียชีวิตจากตัวโรคที่เขาเป็น
อืม อืม
โดยดูแลทั้งมิติทั้งด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณ
อืม
โดยดูแลทั้งตัวผู้ป่วยเองและครอบครัวเพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตมี quality of life นะครับในช่วงสุดท้ายได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม ก็คือว่าถ้ามี ผู้ป่วยที่ต้องเรียกว่ารักษาแบบประคับประคองอ่ะส่วนใหญ่ก็คือผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่ปะ
ส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่นะ รักษาผู้ป่วยที่เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นเด็กอันไหนยากกัน
ในการดูแลแบบประคับประคองเนี่ยเราดูแลในช่วงกลุ่มวัยคือมันจะมีคนไข้ทั้ง เด็กและผู้ใหญ่แต่ส่วนใหญ่อย่างที่ผมเรียนพี่พีเคไปแล้วครับว่าส่วนใหญ่จะเป็นผ
อืม ผู้ใหูญ่
้ใหญ่มากกว่าถามว่ามีความยากแตกต่างกันในมิติของการดูแลเด็กก็จะมีความยากเด็กบางคนไม่สามารถบอกความต้องการของเขาได้
เอาอย่าง อายุน้อยที่สุดตั้งแต่รักษามาประคับประคองนะกี่ขวบ
ครับ 6 เดือนครับ
แต่6 เดือนนี้เขายังไม่เข้าใจโลกเลยนะเขายังไม่เข้าใจเลยว่าการเกิดการตายคืออะไรอะ
ครับ ครับ
แต่เขารู้สึกได้ว่าเจ็บคืออะไรใช่ไหมก็ไม่รู้อีกเหรอ
เด็กเขาจะบอกไม่ได้ครับว่า เขา ปวดเขาเหนื่อยหรือเขากำลังเผชิญกับอาการทุกข์ทรมาน
เออ อืม
เราได้จากการประเมินสังเกตสีหน้าท่าทางของเด็กว่าเด็กไม่สุขสบาย
อืม
หรือว่าเด็ก มีอาการร้องเราก็จะสงสัยไว้ก่อนว่าเขามีอาการปวดหรือเปล่าเราก็จะช่วยจัดการอาการในเบื้องต้นก่อน
อืม
ครับ
โหอย่างนี้ก็ยากกว่าเพราะผู้ใหญ่คุยง่ายกว่าป่ะ
ครับในมิติของเด็กหนึ่งคือความยากคือเด็กไม่สามารถสื่อสารไม่สามารถบอกเราได้ว่าเขารู้สึกอะไรเขาต้องการอะไรแล้วความยากอีกอย่างหนึ่งคือ
ใช่
ผู้ปกครอง มักจะยอมรับการตาย
อืม
ของเด็กไม่ได้คนสำคัญก็คือเราต้องดูแลสภาพจิตใจของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเด็ก
งั้นแสดงว่าหมอก็เคยเป็นคนที่ต้องเดินไปบอกพ่อแม่ว่า ลูกคุณจากไปแล้วลูกคุณเสียชีวิตแล้วเคยยัง
เคยครับ
ทำใจยังไงอ่ะ
ทำใจยากนะครับกับการที่เราต้องสื่อสารข่าวร้าย
อืม
ในสภาวะที่เขาเองก็ยังยอมรับไม่ได้
แล้วเขามีแบบยอมรับไม่ได้ไหม
ก็จะมีหลายๆหลายๆเคสเหมือนกันครับพี่พีเคที่เขายอมรับไม่ได้
ยังไงอ่ะ
ยกตัวอย่างเช่นบางคนก็จะมีพอเราติดตามไป ผู้ที่อยู่หลังความตายเนี่ยเขามีภาวะซึมเศร้าเกิดขึ้น หรือเขา เสียใจบางคนมีความคิดอยากฆ่าตัวตายหรืออยากเสียชีวิต
เหรอ
ตามคนที่เสียชีวิตไป
อืม
ครับ
แล้วเราทำไงอ่ะ
หนึ่งก็คือรับฟังเขาครับรับฟังให้เขาได้ระบายความรู้สึกครับแต่ถ้าเราประเมินแล้วว่าเขามีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วยเราก็จำเป็นจะต้องรักษาด้วยยาช่วย
อืม
หรือปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญ หรือให้นักจิตแพทย์เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วย
อืม
หลังจากที่ครอบครัวของเขาเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับอายุเพียงแค่28 ปีเท่านั้นเองต้องรับจะถือว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน
ครับ
เป็นหมอมากี่ปีแล้ว
ปีนี้เข้าปีที่5แล้วครับ
ก็คือด้วยประสบการณ์ทั้งหมดเหล่านี้ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาในการเป็นหมอของเราคุณหมอยานะครับก็เลยเป็นที่กำเนิดของเพจที่มีชื่อว่าหมอคนสุดท้าย
ครับ
เอาก็อย่างอื่นอย่างแรกเลยทำไมตั้งชื่อว่าหมอคนสุดท้ายอ่ะ
ความหมายค่อนข้างตรงตัวเลยครับก็คือหมอที่ดูแลประคับประคองเนี่ย
อืม
เหมือนเป็นหมอคนสุดท้ายที่เข้าไปดูแลคนไข้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ซึ่งคนไข้ดูแลประคับประคองส่วนใหญ่เขาจะผ่านโปรเซสผ่านกระบวนการ รักษาต่างๆมาอย่างมากมายยกตัวอย่างคนไข้มะเร็งเขาก็จะผ่านการให้เคมีบำบัด
อ่าใช่
ฉายแสงผ่าตัดอะไรต่างๆซึ่งเมื่อตัวโรคมาสุดทางแล้วเขาไม่สามารถไปต่อได้
อืม
หมอดูแลประคับประคองก็จะเป็นคนสุดท้ายที่จะเข้าไปดูแล
ซึ่งนั่นก็คือเรา
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของหมอคนสุดท้ายเพจนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้ว
ครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะครบ1 ปีแล้วครับ
คนที่เขาเข้ามาอ่านเพจเนี่ยเขาได้อะไร
หลักๆในเพจจะเป็นเรื่องของบทความถ่ายทอดเรื่องราวที่ประทับใจแล้วก็แง่คิดต่างๆในการดูแล
อืม
คนไข้ระยะท้ายแต่ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นบทความวิชาการ ทางการแพทย์ที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองกับบุคลากรทางการแพทย์
ถ้างั้นคืนนี้เราขอเปลี่ยนบทความจากเพจมาเป็นเรื่องเล่าจากหมอคนสุดท้ายเล่าให้ฟังหน่อยเรื่องผ้าสีชมพู
เรื่องผ้าสีชมพูเนี่ยเป็น เคสคุณลุงคนหนึ่งครับ ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหมือนกัน จริงๆเคสเนี้ยผมไม่ได้ไปเจอด้วยตัวเองแต่ว่าวันนั้นผมออกไปตรวจที่รพสต.หรือเรียกง่ายๆว่าอนามัยครับก็คืออยู่ในพื้นที่ในชุมชน
คือ อ๋อครับ
พอดีทางพี่พยาบาลเขา เดินมาแจ้งว่ามีคนไข้คนหนึ่งเป็นคนไข้มะเร็งอยู่ในชุมชนมีอาการปวดมากแบบทุรนทุรายเลยครับ
อืม
วันแรกที่ไปเจอเขาเนี่ยเขามีอาการปวดแบบทุรนทุรายมาก ปวดจนเขาบอกว่าเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
อืม
ปวดจนเขาอยาก บอกกับผมเลยครับว่าเขาอยากตาย ครับ ผมก็เลยคุยกับเขาแล้วก็แนะนำการดูแลประคับประคอง พาเขามาโรงพยาบาล
อืม
ครับเรา ให้เขานอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณสัก 4-5 วันจัดการอาการปวดจนเขาดีขึ้น จากที่เขาบอกคะแนนปวดเนี่ย10 เต็ม 10เลยครับ ก่อนที่เขาจะกลับเนี่ยเขาบอกว่าเหลือ 2-3 เต็ม 10
อืม
เขา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากหลังจากอาการปวดเขาดีขึ้น แล้วผมก็มารู้ภายหลังว่าหลังจากที่ เขา ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าที่ผมจะไปเพียงวันเดียวเนี่ยเขาได้ทำพิธีตัดกรรมอยู่ที่บ้านเขาได้ขอขมาทำพิธีตามความเชื่อทางศาสนาทางคนในพื้นที่ครับ
อืม
ว่าถ้าเกิดทำพิธีตัดกรรมแล้วการฆ่าตัวตายจะไม่เป็นบาปเพราะเขาทรมานจนเขาไม่อยากอยู่เขาเลยเตรียมผ้าผืนหนึ่งสีชมพูไว้ข้างเตียง
อืม
เตรียมที่จะแขวนคอตัวเองเพียง1วันก่อนที่ผมจะไปเจอเขา
โห
ครับ อาจจะเป็นโชคชะตาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจที่ทำให้ผมได้ไปเจอเขาก่อนที่เขาจะตัดสินใจฆ่าตัวตาย
แล้วทุกวันนี้เขายังอยู่ไหม
ทุกวันนี้เขายังอยู่ครับทุกๆครั้งที่ไปเจอกันนี้เขายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข
เหรอแข็งแรงขึ้นไหม
ครับ ก็ เขาอาการค่อยๆทรุดลงตามตัวโรคอะครับแต่ว่าด้วยสภาพจิตใจเขาดีขึ้นมาก
อืม อืม อืม
ครับหลังจากที่เราเข้าไปดูแลแบบประคับประคองไปช่วยเขาจัดการอาการทุกข์ทรมานต่างๆ
เพียงหนึ่งวันก่อนที่เขาคิดจะฆ่าตัวตายที่จะผูกคอตายใช่ไหมด้วยผ้าสีชมพูเนี่ยแล้วเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่
ครับผม
ช่วยชีวิตเขาไปได้อะเอาความรู้สึกตัวเองเป็นยังไงหมอยา
ความรู้สึกดีนะครับพี่พีเค คือ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตหรือเปล่าที่ทำให้ผมได้เข้าไปตรงนั้นแล้วได้ไปช่วยเขาไปช่วยคนที่เขากำลังทรมานแล้วเขากำลังตัดสินใจที่จะยุติชีวิตของตัวเองลง
อืม อืม อืม
เรามีโอกาสได้ไปช่วยตรงนี้ผมก็รู้สึกดีใจ
อีกหนึ่งเคสก่อนเบรกกันแล้วกันรักของแม่
รักของแม่ก็คือเป็นคนไข้คนหนึ่งครับ เขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหมือนกันผ่านการรักษามาหลายที่เขาเป็นลูกสาวคนเดียวครับซึ่งคุณแม่เขาก็อายุค่อนข้างเยอะ ครับแต่คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนมากคือทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีเนี่ย เขาสามารถใช้ไปกับการดูแลรักษาลูกสาวได้ทั้งหมดเดินทางทั้งโรงพยาบาลจังหวัดโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลใหญ่ๆนี่คือไปมาทุกที่
คือมีอะไรก็ขายหมด
ใช่ครับเพื่อที่จะรักษาลูกสาวให้หายแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ตัวลูกของเขาไปต่อไม่ได้ คุณหมอทุกคนให้ความเห็นว่าตัวลูกมาสุดทางแล้ว คุณแม่ก็ทุกข์ทรมานใจมากกับการที่ลูกสาวคนเดียวของเขากำลังจะจากไปแล้วลูกสาวเขามีหลานที่จะต้องให้คุณยายเลี้ยงต่อเขาก็เป็นห่วง ตัวของหลานด้วยกลัวว่าลูกเขาจะต้องกำพร้าแม่ทีนี้คุณแม่เองเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นเสาหลักให้กับครอบครัว คุณยายบอกว่าคุณยายนอนกอดลูกสาวทุกวันบอกรักลูกทุกวันบางครั้งคุณยายทุกข์มากคุณยายก็จะเปิดเพลงธรรมะฟัง ครับมันทำให้ผมเห็นว่าความรักของแม่เนี่ย ยิ่งใหญ่มากๆเลยในช่วง สุดท้าย ผมรับรู้ว่าเขากำลังเจ็บปวดอย่างมากเลยที่กำลังจะต้องสูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักของเขาไปแล้วเขามีลูกสาวแค่คนเดียว ครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำใจยอมรับได้ยากมากๆเลย
แล้วตอนนี้ลูกสาวเป็นไงบ้าง
คนไข้เสียชีวิตแล้วครับ
เหรอ
ครับผม
ก็เหลือแค่คุณแม่กับคุณหลาน
ครับผม
ดูแลกันต่อไป
ครับ
แล้วมีโอกาสได้ไป follow up ไหมไปคุยกับคุณแม่เขาไหม
ก็มีโอกาสได้ติดตามอยู่ครับก็คุณยายเป็นคนเข้มแข็ง เขารู้ว่าลูกสาวเขาจะมีเวลาอยู่ไม่นานจริงๆคุณยายบอกว่าคุณยายทำใจตั้งแต่รู้ว่าลูกสาวเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็พยายามทำใจมาเรื่อยๆ ครับ
คุณผู้ชมครับการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่แค่การให้ยาเพื่อให้ร่างกายของพวกเขาดีขึ้นหรือว่าบรรเทาความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแค่นั้นนะครับที่สำคัญเนี่ยคือการดูแลไปถึงจิตวิญญาณของพวกเขาด้วย คุณผู้ชมครับยังมีเรื่องเล่าจากคุณหมอยาของเราคุณหมอคนสุดท้ายที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับเรื่องจริง Night Life ครับ
ความรู้สึกตรงนั้นนะครับมันเป็นการแจ้งข่าวร้ายกับคนไข้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับ หมอหลายๆคน
คุณหมอมีความเชื่อเรื่องจิตสุดท้ายก่อนตายยังไงบ้าง
ผมเชื่อเรื่องจิตสุดท้ายนะครับแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตหลังความตายเป็นยังไง หลายๆคนเขาก็จะมีความเชื่อว่าเขาตายที่ไหนเขาเสียชีวิตที่ไหนวิญญาณเขาก็จะอยู่ที่นั่น
อ๋อที่นั่น
เรื่องจริง Night Life